สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูจะมานำเสนอในเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ครูได้อธิบายไปในเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบไปแล้ว ถูกไหมคะ ทีนี้ในคลิปนี้ครูก็จะมานำเสนอว่าในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย มีวิธีการหาที่เหมือนหรือแตกต่างกับค่าประมาณจำนวนเต็มสิบอย่างไรนะคะ อ่ะ นี้ ก่อนจะไปในเรื่องที่เราพูดถึงกันนะคะ ครูย้อนไปนะคะ เป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้งว่าการประมาณค่าคืออะไรนะคะ การประมาณค่าก็คือเป็นการบอกขนาดจำนวนหรือปริมาณของสิ่งต่างๆ ที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ บอกจำนวนโดยใช้การประมาณ นิยมบอกเป็นจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย หรือจำนวนเต็มพันนะคะ หรือจำนวนเต็มหมื่นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจำนวนที่ได้จากการประมาณเราจะเรียกว่าค่าประมาณนะคะ ส่วนเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ อ่านว่าประมาณเป็น มาดูกันต่อค่ะ ค่ะ จำนวนเต็มร้อยนะคะ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของจำนวนเต็มร้อย มันก็น่าจะเป็นเลขอะไรคะ อ่า หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ หนึ่งร้อย ถัดไปก็ต้องเป็นอะไร สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็ต่อๆไป ถูกไหมคะ แล้วถ้าครูบอกว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ล่ะ ถ้าให้เป็นเต็มร้อยก็ต้องเป็นอะไร หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ หรือถ้าครูบอกว่าเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย จำนวนเต็มร้อยตัวถัดไปคืออะไรคะ เก้าพันแปดร้อย เก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่น ถูกไหมคะ ถ้าถัดจาก หนึ่งหมื่น ที่เป็นเต็มร้อยตัวถัดไปก็เป็นอะไร หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามารู้จักค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยกันนะคะ ถ้าครูให้นักเรียนดูเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นจำนวน คราวที่แล้วในเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ถูกไหมคะ ครูก็จะให้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ ถูกไหมคะ แต่พอเป็นจำนวนเต็มร้อย ครูบอกว่าให้เริ่มจาก ศูนย์ แล้วก็ร้อย โดยช่อง โดยช่องแต่ละช่องนะคะ แทนระยะห่างเป็น สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่อยู่ในระหว่างนั้นก็มีอะไรคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยๆ และระหว่างเลขที่อยู่ระหว่าง สิบ ถึง ยี่สิบ มันก็จะมีเลขย่อยๆไปอีก เช่น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไล่ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ อ่ะ และถ้าจาก สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ล่ะ เส้นตรงนี้แทนด้วยอะไรคะ ก็เป็น สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ระหว่างเลขจาก สี่ร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ มีตัวเลขไหม มี นั่นคืออะไรคะ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สี่ร้อยแปดสิบสอง สี่ร้อยแปดสิบสาม ไปจนถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า เห็นไหมคะ อ่ะ แล้วถ้าเป็นเส้นจำนวนนี้ล่ะ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มีเลขอะไรคะ ก็ต้องมี เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบ ไปเรื่อยๆ แล้วระหว่าง เก้าร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยหกสิบ มีตัวเลขไหม มี ถูกไหมคะ มี อ้าว ทีนี้เราจะมาใช้เส้นจำนวนในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย คล้ายๆกับตอนที่เราเรียนในเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ค่ะ ตัวอย่างครูบอกว่าให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นักเรียนก็ต้องคิดก่อนว่าเลข หนึ่งร้อยสามสิบแปด อยู่ระหว่างเต็มร้อย เต็มร้อยสองจำนวนคือเท่าไหร่กับเท่าไหร่คะ อ่า นะคะ ถ้านักเรียนนึกออกก็คืออยู่ระหว่างอะไรคะ หนึ่งร้อยกับ สองร้อย ถูกไหมคะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปด อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย กับ สองร้อย และเส้นขีดตรงนี้แทนด้วยอะไรบ้าง แทนด้วย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปไล่ไปเรื่อยจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ทีนี้เราก็มาดูว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด จะไปอยู่ตรงไหนของเส้นจำนวน นั่นก็คืออยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ซึ่งพอนักเรียนเห็นแล้วว่าเลข หนึ่งร้อยสามสิบแปด อยู่ตรงนี้ และครูบอกว่าครูต้องการเป็นจำนวนเต็มร้อย ถูกไหมคะ นั่นคือให้นักเรียนมองว่าระหว่าง หนึ่งร้อย กับ สองร้อย เลข หนึ่งร้อยสามสิบแปด ใกล้ใครคะ ใกล้ หนึ่งร้อย หรือใกล้ สองร้อย อ่า ถูกต้อง คือใกล้ หนึ่งร้อย ค่ะ ใกล้ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า สรุปว่าไงคะ เห็นไหมคะว่าจากเส้นจำนวนเราจะพบว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด มันใกล้ หนึ่งร้อย มากกว่า สองร้อย เราก็เลยสรุปว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ เข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไปกันนะคะ ตัวอย่างนี้บอกว่าให้เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหมือนเดิม นักเรียนก็ต้องพิจารณาว่า เจ็ดร้อยแปดสิบสาม อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อย สองจำนวนนั่นคือ นั่นคืออะไรคะ นั่นคือ เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย นะคะ ในระหว่าง เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย เส้นที่ขีดเหมือนเดิมค่ะ ก็คืออะไรคะ เจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ไล่ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ เราก็มาพิจารณาว่า เจ็ดร้อยแปดสิบสาม อยู่ตรงไหนของเส้นจำนวนคะ อ่า อยู่ระหว่าง เจ็ดร้อยแปดสิบ กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เราวงไว้เรียบร้อยละ ก็ไปพิจารณาว่าระหว่าง เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ใกล้ใครคะ ใกล้ อ่า ใกล้ แปดร้อย ถูกไหมคะ จากเส้นจำนวนจะเห็นว่า เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ใกล้ แปดร้อย มากกว่า เจ็ดร้อย เราเลยสรุปได้ว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม คือ แปดร้อย ค่ะ นะคะ พอเส้น พอดูจากเส้นจำนวนไม่ยาก ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นเลขนี้บ้าง จะเป็นเลขนี้บ้าง ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหมือนเดิม พิจารณานะคะ ก่อน ก่อนที่เราจะทำเราต้องคิดวิเคราะห์ก่อนว่า เฮ้ย แปดร้อยสี่สิบเจ็ด มันอยู่ระหว่างเต็มร้อย สองจำนวนอะไรกับอะไร อ่า ใครคิดได้แล้วนะคะ ซึ่งมันก็คืออะไรคะ แปดร้อย กับ เก้าร้อย นั่นเอง ถูกไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ในระหว่างนี้ก็จะมีเลข แปดร้อยสิบ แปดร้อยยี่สิบ ไล่ไปเรื่อยๆ แล้ว แปดร้อยสี่สิบเจ็ด อยู่ตรงไหน อยู่ระหว่าง แปดร้อยสี่สิบ กับ แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ ถูกไหมคะ อ่ะ ครูวงให้เห็นชัดเจนขึ้น นักเรียนก็จะเห็นว่า แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ใกล้ใคร ระหว่าง แปดร้อย กับ เก้าร้อย นักเรียนคิดว่าใกล้ใคร อืม เห็นไหมคะ จากเส้นจำนวน เราจะพบว่า แปดร้อยสี่สิบเจ็ด มันใกล้ แปดร้อย มากกว่า เก้าร้อย ค่ะ เราเลยสรุปได้ว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ แปดร้อย ค่ะ ไม่ยาก ไม่ยาก ถูกไหมคะ อ้าว ทีนี้ถ้าเป็น เป็นพันๆบ้างนะคะ ไม่ได้ยากขนาดนั้น นักเรียนก็พิจารณาเหมือนเดิมนะคะ พิจารณาเหมือนเดิมว่าเลขที่เราต้องการมันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยสองจำนวนคืออะไรกับอะไร ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่าให้เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง สามพันหกร้อย กับ สามพันเจ็ดร้อย ค่ะ และเลขในนี้ก็มีอะไรคะ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อยสิบ หกร้อย สามพันหกร้อยยี่สิบ สามพันหกร้อยสามสิบ ไล่ไปเรื่อยๆ และ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ระหว่าง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ กับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ กับ สามพันหกร้อยแปดสิบ ถูกไหมคะ อ่า อยู่ตรงนี้ ซึ่งพอดูแบบนี้ นักเรียนก็จะเห็นทันทีเลยว่าทำไมคะ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มันใกล้ใคร มันใกล้ใครคะ มันใกล้ สามพันเจ็ดร้อย มากกว่า สามพัน หกร้อย ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นคือ สามพันเจ็ดร้อย ค่ะ อืม นะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ครูแนะนำในเรื่องของเขียนเป็นเส้นจำนวนก่อน นักเรียนจะได้เข้าใจชัดเจนขึ้นนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ แปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลายคนคิดได้แล้ว ถูกไหมคะว่า แปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ระหว่างอะไรคะ อยู่ระหว่าง แปดพันห้าร้อย กับ แปดพันหกร้อย นะคะ และไอ้ แปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ส่วนไหนของเส้นจำนวน นั่นก็คืออยู่ระหว่างอะไรคะ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ กับ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ อยู่ตรงนี้ ถูกไหมคะ นักเรียนคิดว่าเลขนี้อยู่ใกล้ แปดพันห้าร้อย หรืออยู่ใกล้ แปดพันหกร้อย มันอยู่ใกล้ แปดพันหกร้อย ค่ะ ดังนั้นเราก็เลยนะคะ สรุปได้ว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ แปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็คือ เท่าไหร่คะ แปดพันหกร้อย ค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้เราเลยมาสรุปกันนะคะว่าจากที่นักเรียนเห็นในเรื่องของพอมันเป็นเส้นจำนวนนะคะ มันมีวิธีการสังเกตคล้ายๆกับการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเลยนะคะ แต่เราจะใช้หลัก หลักในการสังเกตเหมือนหรือต่างกับค่าประมาณจำนวนเต็มสิบไหมนะคะ ทีนี้มาดูข้อสรุปที่ครูสรุปให้ฟังนะคะ ในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เต็มร้อยนะคะ ให้พิจารณาเลขโดดในหลักสิบเท่านั้น คราวที่แล้วค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ เราต้องพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วย แต่พอเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เราต้องพิจารณาเลขโดดในหลักสิบนะคะ วิธีการพิจารณานะคะ คล้ายกันเลย คล้ายกันเลย ถ้าเลขโดดในหลักสิบเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่าของเลขโดดในหลักร้อยนั้นเป็นจำนวนเดิม ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยให้เป็นศูนย์นะคะ อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ให้เลขโดดในหลักร้อยเหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่เลขโดดในหลักสิบกับหลักหน่วยให้เปลี่ยนเป็นศูนย์ไปเลย แล้วถ้าเลขโดดเป็น เลขโดดในหลักสิบเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า ให้เราเพิ่มค่าของเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เราไปเพิ่มในหลักร้อยอีกหนึ่งร้อย ส่วนค่าของเลขโดดในหลักสิบทำไมคะ หลักสิบกับหลักหน่วยให้เปลี่ยนเป็นศูนย์ นะคะ พออธิบายแบบนี้แล้วอาจจะไม่เข้าใจหรือยังมองไม่เห็นภาพ นี้เรามาดูตัวอย่างกัน นะคะ ให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย สังเกตนะคะ สังเกตคำสั่งว่าให้เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เมื่อกี้ครูสรุปให้ฟังว่าในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ต้องพิจารณาเลขโดดในหลักสิบเท่านั้น หลักหน่วยไม่ต้องไปดูนะคะ ให้เราพิจารณาที่หลักสิบ เพราะตอนนี้เราต้องการเปลี่ยนให้มันเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ถูกไหมคะ ให้พิจารณาเลขโดดในหลักสิบ ซึ่งหลักสิบของเราเป็นเลขสี่ ถูกไหมคะ พอเป็นเลขสี่ มันจะอยู่ในกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งคืออะไรคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเป็นสี่ ให้เลขโดดในหลักร้อยเป็นจำนวนเดิม ส่วนเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ ดูวิธีการเปลี่ยน เห็นไหมคะ เลขโดดในหลักสิบเป็นสี่ ให้ดูแค่นี้ ตัวนี้ไม่ดู ถูกไหมคะ จะดูตัวนี้ก็ต่อเมื่อเขาต้องการเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ แต่ตอนนี้โจทย์ต้องการให้เรา ทำเป็นจำนวนเต็มร้อย ให้ดูหลักสิบ หลักสิบเป็นเลขสี่ ถูกไหมคะ ให้เปลี่ยนเลขหลักสิบกับหลัก หน่วยเป็นอะไรคะ เป็น ศูนย์ ส่วนหลักร้อยทำไม หลักร้อยไม่ต้องเปลี่ยน ถูกไหมคะ เป็นยังเป็นสามเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ถูกไหมคะ เก้าก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แต่เวลาตอบทำไมคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ เก้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คืออะไร ก็คือ เก้าพันสาม อะไร สามร้อย ถูกไหมคะ เป็นไง ไม่ ไม่ได้แตกต่างจากค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเลยใช่ไหม แต่ มันต่างกันนิดเดียวคือหลักเลขที่เราสังเกตเท่านั้นเอง ถูกไหมคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปเพิ่มความเข้าใจ ให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า ต้องการเป็นเต็มร้อย ต้องดูเลขโดดในหลัก สิบ ซึ่งหลักสิบเป็นเลขอะไรคะ เลขแปด เลขแปดอยู่ในกรณีที่สองก็คืออะไร กรณีที่สองคือเพิ่มหลักร้อยอีกหนึ่ง ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยให้เป็นศูนย์ ถูกไหมคะ หลักสิบเป็นแปด ถูกไหมคะ ให้เพิ่มค่าเลขโดดในหลักร้อยเป็นอีกหนึ่งร้อย ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยเป็นศูนย์ อ่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ หลักสิบเป็นแป ด อืม สองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นศูนย์ หลักสิบกับหลักหน่วยเป็นศูนย์ไปเลย ส่วนนี้อันนี้เป็นแปดใช่ไหม เราต้องไปเพิ่มค่าในหลักร้อยอีก หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ อีกหนึ่งร้อย จากสามร้อยเป็นสี่ร้อย ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า นั่นก็คือ เท่าไหร่คะ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย ค่ะ ไม่ยาก เห็นไหม อืม มาดู มาดูต่อไปค่ะ ตัวอย่างถัดไป ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ต้องการเป็นเต็มร้อยดูหลักสิบ หลักสิบเป็นเลขอะไรคะ หลักสิบเป็นเลขเก้า เลขเก้าอยู่ในกรณีที่สองคืออะไร ให้เพิ่มค่าเลขโดดในหลักร้อยอีกหนึ่งร้อย ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยเป็นศูนย์ อ่ะ มาดูกัน ไหนคะ หลักสิบเป็นเก้า หลักสิบกับหลักหน่วยให้เป็นศูนย์ ทำไม ทั้งสองตัวเลย ทั้งสองหลักเลย ถูกไหมคะ และไปเพิ่มในหลักร้อยอีกทำไม อีกหนึ่ง พอบวกหนึ่งเข้าไปจากเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบ สิบร้อยก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน เราก็เลยต้องไปบวกในหลักพันอีกหนึ่ง เห็นไหมคะ ต้องไปบวกในหลักพันอีกหนึ่ง เราจะไปบวกเลขในหลักพันอีกหนึ่งได้ก็ต่อเมื่อหลักร้อยเนี่ยมันเป็นสิบร้อยถูกไหมคะ มันถึงจะเป็น หนึ่งพัน เราก็เลยต้องไปบวกทดในหลักพันอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอบวกแล้วจะกลายเป็นอะไรคะ เจ็ดหมื่น เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ อืม นะคะ อ้าว ทีนี้เรามาดูกันนะคะ มาดูว่าเรียนแล้วเอามาใช้ได้ไหมนะคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนเลือกค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยที่สอดคล้องกับจำนวนที่กำหนดให้ อ่ะ ครูมีเลข สามพันหกร้อยแปดสิบห้า เต็มร้อยสองตัวคือ สามพันหกร้อย กับ สามพันเจ็ดร้อย นักเรียนคิดว่า สามพันหกร้อยแปดสิบห้า ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยได้เท่าไหร่คะ ถ้าใครตอบ สามพันเจ็ดร้อย ทำไมคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เพราะอะไร เพราะเลขโดดในหลักสิบเป็นแปด ต้องทำไม เพิ่มในหลักร้อยอีกหนึ่งร้อย ถูกไหมคะ จากหกร้อยเป็นเจ็ดร้อย ต่อมา เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า อยู่ระหว่าง เจ็ดพันสองร้อย กับ เจ็ดพัน สามร้อย ต้องการเต็มร้อยดูหลักสิบ หลักสิบเป็นเลขสี่ เลขสี่อยู่กรณีที่หนึ่งคือเพิ่มหลักร้อยไหม ไม่เพิ่ม ถูกไหมคะ เมื่อไม่เพิ่มคำตอบต้องเป็นเท่าไหร่ เจ็ดพันสองร้อย ค่ะ ตัวอย่างถัดไป เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ประมาณเป็นเต็มร้อย คุณมีให้เลือกสองช้อยก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย กับ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เรียนคิดว่าจำนวนไหนถูก ประมาณเป็นเต็มร้อยตัวไหนถูก เต็มร้อยดูหลักสิบ หลักสิบเป็นเลขสาม อยู่กรณีที่หนึ่ง ถูกไหมคะ กรณีที่หนึ่ง เพิ่มหลักร้อยไหม ไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นคำตอบคือ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย ค่ะ อีกหนึ่งตัวคืออะไรคะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อยู่ระหว่าง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กับ เก้าหมื่น ดังนั้นเต็มร้อย ต้องการเต็มร้อย นักเรียนดูหลักสิบ หลักสิบเป็นแปดอีกแล้ว หลักสิบเป็นแปด ต้องทำไงคะ ต้องไปบวกในหลักร้อยอีกหนึ่ง เพราะนั้นจากเก้าร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยเป็น สิบร้อย สิบร้อยก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็เลยต้องไปทดที่หลักพัน ถูกไหมคะ หลักพันจาก เก้าพัน บวกไปอีก หนึ่งพัน เป็น สิบพัน สิบพัน ก็คือเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น ค่ะ หนึ่งหมื่น ก็เลยต้องไปทดรวมกับ แปดหมื่น เพราะนั้นคำตอบคือเท่าไหร่คะ เก้าหมื่น ค่ะ ยากไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ คิดคล้ายกับค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเลยนะคะ ต่างกันแค่หลักที่เราสังเกตเท่านั้นนะคะ ก่อนจบสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าในการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย เราต้องสังเกตในหลักอะไรคะ ต้องพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ ถูกไหมคะ ถ้าหลักสิบเป็นกรณีหนึ่งเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่าเลขโดดในหลักร้อยเหมือนเดิม ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยให้เป็นอะไรคะ เป็น ศูนย์ กรณีที่สอง ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า ให้เพิ่มในหลักร้อยอีก หนึ่งร้อย ส่วนค่าเลขโดดในหลักสิบกับหลักหน่วยทำไมคะ เป็น ศูนย์ เหมือนเดิม ถูกไหมคะ ไม่ยาก ถูกไหมคะ ตอนนี้เราเรียนไปสองคลิปแล้วนะคะ ในเรื่องของการหาค่าประมาณก็คือค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ และค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ นักเรียนหมั่นทบทวนนะคะ จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครูจะมานำเสนอในเรื่องของการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ